มาแล้วมา
เนี่ยน้ำออก
โอ้โห
จากเขาที่แต้น่ะเนี่ย
โอ้นี่เหมือนรีสอร์ทเลย น้ำรู
น้ำบริสุทธิ์เลยน้ำสะอาด
น้ำดูเดี๋ยวพาไปดู
โอ้โห
ที่ดูมัน
ดูบรรยากาศตรงบ้านเนี่ย
ดูบน
สุดยอด
ผสมภาษา
นี่น้ำผุดไหลเป็นลำธารนะอยู่ติดบ้าน เดี๋ยวตามไปดูว่า
ม่วนใจ
มันม่วนนะ
นี่เป็น แปลงมะม่วงนะดอกมะม่วง สวย
เนี่ยย้อนที่ว่าแบ่งมา100
เดี๋ยวจะ
กว่าต้น
อ๋อ นี่พีชปาล์มใน สวนมะม่วง นะครับ
ปีหน้าจะตัดแล้วนะม่วงเนี่ย
นี่
นี่เดี๋ยวจะตัดละ
คุมกะ
ปีหน้านี่จะตัดมะม่วงออกแล้วนะเพราะปลูกพีชปาล์ม ใส่เข้าไปในร่องมะม่วงเห็นไหมครับ
โอ้อันนี้มันบะสวนละ
นี่เอาไปที่เลี้ยงอยู่ต้นแหละ
เนี่ย
ที่เลี้ยงมันเหมือนกับทุเรียนนั่นแหละ
พามาชมสวนมะม่วงครับแล้วก็
เนี่ยต้นโกโก้
น้ำอุดมสมบูรณ์มากนี่ต้นพีชปาล์ม
ถ้าเป็นนั้น
ต้นสวย
นั่นเป็นนั้น
นี่ต้นโกโก้
พ่อทอดหางแล้วไอ้เหรอทอดหางเนี่ย
นี่ครับ นี่
เนี่ยถ้าที่บอกให้ลุงแก้วมานี่นะหมายความว่าลุงแก้วอย่าปลุกบ่ปลุกบ่แล้วแต่ก็แล้วแต่เพราะที่ลุงแก้วเขามีอยู่อย่างก็อันนี้เขามาต้นตอบรับแล้วคนมีพร้อมลงงาน
ปลูกพีชปาล์ม
ต่างๆ
ในร่องมะม่วง
หน้าต้นใหญ่ๆก็มีนะ
นี่ได้กี่เดือนแล้วเนี่ย
พวกนี้ปลูกวันเข้าภาษาเนี่ยฮะนะ
หลาย
เข้าภาษาก็
เนี่ยต้นนี้รู้สึกว่าจะใหญ่เพิ่นนี่
ก็หามาได้กินน้ำเนี่ยไอ้โลกมันเจอหัวน้ำเนี่ย
แล้วไปเลิกไปเถอะยังป่วยวาวมา
อันนี้
มันมาป่วยสปริงเกอร์เนี่ยโต้
รอบนี้ก็
โอ้
แสง
มันอย่างหมู
น้ำ
ปลูก
กำลังมาแปลงอันนี้กำลังมาแปลงนี่นะเนี่ย
อยู่บนเมื่อไหร่
อยู่ในร่องมะม่วงเนี่ยสวย
น้ำอยู่บนเมื่อไหร่
อันนี้ปลูกกี่เดือนแล้วฮะ
ไปสูบไปเสิร์ฟอย่างนั้น
อันวันเข้าภาษา
เนี่ยต้นนี้ขึ้นเร็วเนี่ย
ปลูกวันเข้าพรรษา นี่ดู
เออ
อันนี้ก็จะออกใบอันนี้แหละฮะ
แต่ต้นนี้เร็วอ่ะ
พี่ถนัดยืนข้างๆต้นหน่อย พี่ยืน เชิญนะฝั่งนี้หน่อยให้ผมถ่ายรูปหน่อย
เดี๋ยวได้ออกทีวีละ
อันนั้นก็ สะท้อนก็
ใช่โอ้โหสวยมาก ในสวนมะม่วงนะครับ พี่รายงานตัวหน่อย
ผมกะ
ครับ
ผมวิโรจน์พงษ์ทวี
พี่วิโรจน์
ครับถนัดกุลบุตร
ครับ
ผมวิจิตรกลศักดิ์
ตรงนี้เป็นแปลงมะม่วงกี่ปีแล้วครับมะม่วงเนี่ย
มะม่วงนี่ได้4 ปี 5 ปีนี่ไง
มะม่วง 4-5 ปีแล้ว แล้วก็ปลูกพีชปาล์มแซมในร่องมะม่วงเลย
ได้8 เดือน
ประมาณ 7-8 เดือน
ครับประมาณ8 เดือนก็เพราะว่าอันปลูกเดือนนี้ครับ
ครับ
วันเข้าพรรษา
อ๋อ
เขาจะจำได้
ทีนี้ ก็ถือว่าต้นเติบโตดีนะ
ครับ
แล้วได้ข่าวว่าปีหน้านี่จะโค่นมะม่วงแล้ว
ครับ
<laughs>
เอาเปลี่ยนพี่เลี้ยงก่อน
เออ
มันอยู่ในโฮมก่อน
ใช่ใช่งั้นมันก็จะได้เติบโตเร็วมากเลย
ครับ
ครับอันนี้ก็ เป็นทางเลือกนะ
ครับ
ทำไมถึงไม่ทำมะม่วงต่อแล้ว
โอ้มันมะม่วงนี่มีปัญหา
ปัญหายังไงอ่ะ
เฮาบัก ไอ้เนี่ยไอ้อย่างเนาะ
อ๋อ
บะห่อ
ก็มีราคา
ก็อันตำนี้น้อยก็เอาทิ้งไปเลยโดยว่ามีราคาเลย
อ๋อเขาเวลาขายเนี่ยเขาคัด
คัด
คัดโต
มันต้อง
แล้วก็ปีหนึ่งครั้งเดียว
แล้วแต่ว่าเนี่ยลมเขานะ
กิ่งอีกเยอะแยะ
ต้องไปฉีดยากับด้วงเหรอมั้ง
ดอก
ต้องฉีดยา
แต่ว่าลม พอดอกมันหล่นเนี่ย
ด้วงเจาะนะครับว่าอันนี้
โอ้โหนี่ดอกหักเยอะเลย
ก็
ดอกลมแต่ว่า
ลมมาเมื่อวานดอกหักหมด
เนี่ยที่มันดอกเนี่ยมันจะติดกี่แก่นเขาก็ย่อหมูเลย
เออยังหมู
เออ
อันนั้นพริกไทย
มา
โอ้โหปลูกหลายอย่าง
มาตรงนี้เดี๋ยวไปทางน้ำหมูไป
นี่ครับ สวยงามปลูกพีชปาล์มในร่องมะม่วง
นี่ก็จะเอาออกเนี่ย
สวย
อันนี้มายงชิด
<laughs>
อันนี้อะบิว เอบิว
โอ้ยปลูกเอบิวด้วย
ตัวนี้ออกตัวนี้จะลงแล้วเนี่ยตัวนี้ดีแล้วโกโก้โกโก้ดีว่ะ
สวยสวย โกโก้ก็มีโอ้สุดยอด ตรงนี้อยู่เป็นอยู่ตีนเขา
เงาะก็มีลิ้นจี่ก็มี
ครบเลย
ที่เห็นใบกระท่อมนี่ไหน
เนี่ยเราชอบตรงนี้ครับดูฮะ
กระท่อมมี
เนี่ย ปลูกพีชปาล์มในร่องมะม่วงไปเลย แล้วมะม่วงเป็นพี่เลี้ยงครับตรงนี้ความชื้นเนี่ยดีมาก ที่ไชยปราการนะครับสวย อำเภอไชยปราการ จังหวัดเชียงใหม่ โอ้โหนี่ลิ้นจี่
เงาะตาดี
ลิ้นจี่เงาะผลไม้ครบ